วันนี้เรามาผจญภัยในโลกของฮิปโปนะครับทุกคนจะเป็นยังไงก็ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามมันด้วยนะเดี๋ยวเวลาไปลุยตามโลกต่างๆแล้ววู้ฮู้ไปกันเลย ฟึบมาถึงเราเป็นตัวฮิปโปไงตัวเบลเริ่มเลยไงโอ้โหหมูเด้งมะเนี่ยเราเกินกว่าหมูเด้งแล้วล่ะเด็กน้อยตัวเราเบลเริ่มเทิมเลยล่ะโอ้สุดยอดไปเลยมีทางให้เดินเต็มไปหมดเลยด้วยหล่นลงมาข้างล่างแล้วฟึบโอ้โหกระโดดได้ด้วยแต่นิดเดียวเองใช่ว่าเด็กน้อยสุดยอดไปเลยเราไปผจญภัยกันดีกว่าได้เลยครับจัดไปครับผมฟู้ลงไปดำน้ำว่ายน้ำกันดีกว่าฟืบมีทำร้ายคนซะด้วยไงด้วยเข่าไงด้วยปากไงฮิปโปไม่มีเข่าไอ้โง่ใช่แล้ววู้ฮู้สุดยอดไปเลยเราพูดผิดนิดเดียวเองเดี๋ยวเวลาลุยแล้วลงไปแล้วลงไปแล้วฟืบดำน้ำลงไปครับ ยังไงโอ้โหดูดิอย่างเท่ใช่ไหมเด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะฉันสตีฟเองใช่แล้วสตีฟสุดยอดไปเลยนะครับวู้ฮู้ไปกันเลยดีกว่าไปตามหาและผจญภัยกันดีกว่าฟืบวิ่ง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 ต้องดำขึ้นข้างบนสินะเนี่ยใช่ไหมเด็กน้อยเราลอยน้ำได้เราสุดยอดเลยล่ะใช่แล้วครับสุดยอดไปเลยวู้ฮู้โอ้โหดูดิดูดิดูดิตรงนั้นมีอะไรด้วยมีตึกด้วยไงใช่ไหมเด็กน้อยเราอยู่ใกล้ๆสิ่งปลูกสร้างน่ะใช่แล้วไปลุยกันเลยดีกว่าเวิร์โอ้โหฮิปโปตัวนี้สุดยอดไปเลยไงใช่ไหมเด็กน้อยฉันกระโดดสูงได้นะใช่แล้วครับวู้ฮู้ไปกันเลยฟืบกระโดดขึ้นกระโดดขึ้นกระโดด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 ยังไงแล้วเนี่ยไม่ขึ้นแล้วอ่ะโอ้โหตัวเราหนักเกินไปนะเด็กน้อยโอ้สุดยอดไปเลยนะไปทางนี้แล้วกันนะใช่ไหมเด็กน้อยสุดยอดไปเลยได้เลยจัดไปฟืบขึ้นมาได้แล้วแล้วเราก็วิ่งเร็วแล้วไงโอ้โหเรามีสี่ขานะครับสุดยอดไปเลยอย่างเท่ใช่ไหมเด็กน้อยไปกันเลยจัดไปครับผมวู้ฮู้ เดี๋ยวเวลาไปวิ่งสำรวจโลกแล้วโอ้โหมีตึกมีเมืองซะด้วยไงใช่แล้วล่ะมีคนด้วยตรงนี้นะเป็นหุ่นแน่เลยล่ะโอ้สุดยอดไปเลยเรากินได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวลองกินคนหน่อยดิ อุ้ยชึบมางำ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 ขอโทษนะฉันโดนแล้วล่ะโอ้โหช่วยฉันด้วยอุ้ยหุ่นพูดได้สุดยอดเลยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยลาก่อนได้เลยครับไว้เจอกันครับผมวู้ฮู้ตรงนี้เป็นอะไรแล้วเนี่ยสวนฮิปโป มีประตูปิดแต่ไม่มีฮิปโปนอนอยู่ในนี้สักตัวไงใช่ไหมเด็กน้อยตอนนี้เราโดนขังแล้วล่ะแล้วเราก็ออกมาได้ไงอุ้ยข้างบนนะเหมือนจะเห็นอะไรบางอย่างไปดูกันดีกว่าฟืบไปดีกว่ากดวิ่งโอ้จะต้องรอ stamina ด้วยใช่ไหมเด็กน้อยไปกันเลยได้เลยครับ ขึ้นมาได้แล้วแล้วเราก็อ้อมไปแบบนี้ดีกว่าไปตามทางแบบนี้เลยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยไปกันเลยจะไปครับผมวู้ฮู้ไปเลยไปเลยนี่ไงเราต้องเดินช้าๆอย่างนี้นะเนี่ยใช่ว่าเด็กน้อยสังเกตจากขวางไงจะมีหลอด stamina ถ้าเรารอสักพักหนึ่งมันจะเด้งขึ้นมาเองนะโอ้จัดไปเลยครับเหมือนเห็นอะไรอยู่ไกลๆตรงนู้นเลยอะเตรียมตัวดีกว่าไปดูกันรอหลอดแป๊บหนึ่งนะเริ่มขึ้นมาแล้วตอนนี้ประมาณ30 เปอร์แล้วโอเคขึ้น40แล้วไงกำลังจะ50แล้วสุดยอดไปเลยวู้ฮู้เดี๋ยวเวลาไปแล้ว ไม่รอให้หมดก่อนหรอกใช่ว่าเด็กน้อยเรารีบน่ะใช่แล้วมาดูกันว่าจะมีอะไรรอเราอยู่หรือเปล่าโอ้โหแต่ขึ้นทางลำบากมากเลยเราแปลงร่างเป็นคนได้ไหมเนี่ยมีบอกประวัติฮิปโปด้วยแล้วเรากด respawn ไงจบแล้วไงโอ้โหแล้วเราก็ตายเลยไงตอนนี้เรา กลับมาอยู่ในถ้ำแล้วล่ะใช่ไหมเด็กน้อยเราไปดูฮิปโปดีกว่าเดี๋ยวเลยครับดูสายพันธุ์ฮิปโปดีกว่าอันนี้แบบ special ฮิปโปซะด้วยไงใช่ไหมเด็กน้อยมาดูกันเลยโอ้โหฮิปโปหาเห็ดซะด้วยเป็นแบบนี้นี่เองโหอย่างเจ๋งใช่ไหมเด็กน้อยแล้วมีฮิปโปหินด้วยล่ะโหอย่างเจ๋งเลยทำได้ไงล่ะเนี่ยแล้วมีฮิปโปแตงโมไงใช่ไหมเด็กน้อยปกติฮิปโปมันชอบกินแตงโมลูกใหญ่ๆนะโหสุดยอดไปเลยเขาบอกว่ากรามของฮิปโปอ่ะฟันกรามของฮิปโปนี่แข็งแรงสุดยอดไปเลยนะเนี่ยใช่ไหมเด็กน้อยเคี้ยวคนได้เลยล่ะโอ้โหโหดมากแล้วนี่อะไรล่ะเนี่ยหาเบอร์เกอร์ฮิปโปฮิปโปหาเบอร์เกอร์ซะด้วยสุดยอดไปเลยแล้วเรามาดูหมูเด้งกันดีกว่าได้เลยครับเพื่อนสวัสดีครับเพื่อนสวัสดีเด็กน้อยตามฉันมาได้เลยจะไปครับผมโอ้โหเพื่อน warp ไปได้ไงแล้วเรา warp ยังไงล่ะเนี่ยเราอยาก warp มั่งอ่ะอยากเป็นฮิปโปแบบนี้มั่งอ่ะโอ้โหทำได้ไงล่ะเนี่ย warp ไปสถานที่ต่างๆก็ไม่ได้เหรอเนี่ย แต่เพื่อนไปได้เราทำไมเราทำไม่ได้นะเนี่ยหรือเราไม่รู้ใช่ไหมเด็กน้อยมาดูดีกว่าหาของเหลวต่างดาวอุ้ยฮิปโปสายพันธุ์นี้ก็เท่ยังโหดอันนี้คืออะไรไดนาไมต์อุ้ยฮิปโปมีเขียนด้วยมีคนเขียนอะไรไว้ด้วยโอ้โหมีฮาฮาโจ๊กเกอร์ด้วยไงและอันนี้คืออะไรล่ะเนี่ยได้รับการทดลองโดยนักวิทยาศาสตร์โอ้โหกลายเป็นฮิปโป The Hulk อะสุดยอดไปเลยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยกลายเป็นฮิปโป The Hulk เลยล่ะสุดยอดไปเลยและนี่ไงหาเครื่องปฏิกรณ์เฮ้ยฮิปโปไอ้นี่ไอรอนแมนโอ้โหอย่างเท่ใช่ไหมเด็กน้อยดูไฟสิตกปกติจะอยู่ตรงหน้าอกไงตอนนี้อยู่ที่พุงแทนสุดยอดไปเลยอยากเจอหมูเด้งนะเนี่ยมีด้วยนะหมูเด้งนะเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันดีกว่าได้เลยครับวู้ฮู้อุ้ยฮิปโปโลกิไงอย่างเท่และอันนี้ไงฮิปโปซูเปอร์แมนโอ้โหอย่างโหดใช่ไหมเด็กน้อยสุดยอดไปเลยมีฮิปโปสายพันธุ์ต่างๆเต็มไปหมดเลยล่ะใช่แล้วค้นหาไม้บรรทัดอะไรแล้วเนี่ยวัดฮิปโปเหรอหามนุษย์สีทอง หาดำน้ำอุ้ยฮิปโปดำน้ำมีห่วงยางด้วยไงหาหมวกของตำรวจอุ้ยฮิปโปตำรวจก็มีอุ้ยอย่างเจ๋งค้นหาส่วนพื้นฐานอุ้ยอย่างเจ๋งครับวู้ฮู้เตรียมตัวไปเลยสวัสดีครับเพื่อนสวัสดีเด็กน้อยเมื่อกี้ฉันรีบไปหน่อยลาก่อนนะวู้ฮู้เพื่อนจะเล่นอะไรต่อไปดูกันดีกว่าเพื่อนหายไปอีกแล้วอุ้ยโดนหลอกใช่ว่าเด็กน้อยไปกันเลยอุ้ยมีฮิปโปไดโนเสาร์ซะด้วยตรงนี้ใช่แล้วล่ะโอ้โหสุดยอดไปเลยนะมีแต่ฮิปโปสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยล่ะเราว่าเราไปดูหมูเด้งกันดีกว่านะเด็กน้อยได้เลยไปดูหมูเด้งกันวู้ฮู้ไปแล้วไปแล้วหมูเด้งต้องอยู่ทางข้างหน้าแน่นอนใช่แล้วล่ะเด็กน้อยมาดูกันอุ้ยตรงนี้เหมือนมีฮิปโปไดโนเสาร์นะเนี่ยไฮบริดฮิปโปโอ้โหดูดิเดี๋ยวค่อยไปดูหมูเด้งดูอันนี้ก่อนหมูเด้งต้องเก็บเป็นตัวสุดท้ายไงตัวไฮไลท์ของงานนี้ไงหมูเด้งไงใช่ไหมเด็กน้อยตอนนี้หมูเด้งกำลังดังเลยล่ะใช่แล้ววู้ฮู้เดี๋ยวค่อยไปดูกันมาดูตรงนี้เลยฮิปโปเสือไงอุ้ยอย่างโหดและอันนี้ก็เท่มากไงใช่ไหมเด็กน้อยฮิปโปไดโนเสาร์ก็มีอุ้ยฮิปโปก็อดซิลล่ายังมีอ่ะโอ้โหยังโหดดูดิมีสีเรืองแสงด้วยอยู่ข้างหลังมาดูกันเฮ้ยโอ้โหอย่างเท่สีม่วงสีขาวสีแดงอุ้ยเปลี่ยนสีได้ด้วยอันนี้โอ้ยอย่างเท่ ทำไงแล้วเนี่ยโอ้โหเติม Robux 100โอ้โหสุดยอดไปเลยและอันนี้ก็ต้องเติม Robux 100เหมือนกันเตรียมตัวเลยเราไปดูฮิปโปตัวอื่นกันดีกว่าเนาะอย่างเท่เลยอันนี้100ด้วยป่ะดูก่อนเฮ้ย100เหมือนกันฉันว่าเราลองแปลงร่างเป็นสักตัวดีไหมล่ะเป็นฮิปโปไดโนเสาร์ดีกว่าเท่ดีจัดไปครับจัดไปเลยเราสนับสนุนผู้สร้างเกมหน่อยไงเติมไปเลยครับ100 Robux เนี่ยครับจัดไป วู้ฮู้เตรียมตัวเลยแล้วเราก็ทำยังไงต่อล่ะเนี่ยเราต้องไป warp ออกไปข้างนอกละเด็กน้อยอ๋อนี่ไงมาแล้วเขา warp มาให้เองเลยโอ้โหมีไฟด้วยอย่างเท่ใช่ไหมเด็กน้อยสุดยอดไปเลยโอ้โหสุดยอดไปเลยเราทำร้ายอันนี้เลยกลับมาอีกแล้วล่ะเด็กน้อยมาเจอกันหน่อยได้เลยครับปุ้มบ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 ุ้มทำร้ายเลยทำร้ายปุ้มบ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 ุ้มเราไปหาเมื่อกี้เราไปตรงนั้นแต่ไปไม่ถึงไงเราลองไปรอบนี้ดีกว่าอาจจะไปถึงก็ได้ใช่ว่าเด็กน้อยไปกันเลยจะไปครับผมวู้ฮู้ไปกันแล้วเดี๋ยวเวลาลุยแล้วครับผมยาวๆยาวไปยาวไปยาวไปวู้ฮู้ ขึ้นเนินได้ไหมเนี่ยโอ้โหเราจะต้องไปเก็บอะไรบางอย่างด้วยนะเนี่ยตรงเนี้ยขึ้นได้ไหมเนี่ยโอ้โหอยากขึ้นข้างบนจังอะเราแปลงร่างเป็นคนธรรมดาก็ไม่ได้อะใช่ว่าเด็กน้อยเราแปลงร่างเป็นคนธรรมดาไม่ได้นะแต่เหมือนคนอื่นจะทำได้แต่เราทำไม่ได้อะคนอื่นน่าจะเก่งกว่าเราเยอะเลยเนี่ยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยแต่เราก็เก่งเหมือนกันนะเราดำเนินเรื่องมาถึงตอนนี้แล้วล่ะฉันว่าเรารีพาวดีกว่าได้เลยครับไปดูหมูเด้งกันนี่ไงมาเกิดตรงนี้แล้วล่ะสวัสดีครับเพื่อนสวัสดีเด็กน้อยฉันก็มาตามหาหมูเด้งเหมือนกันนะไปลุยด้วยกันดีกว่าได้เลยครับเพื่อนเอาเพื่อนแหลกสลายหายไปแล้วใช่ว่าเด็กน้อยไปกันเลยจะไปครับผมวู้ฮู้มาดูกันเลยอีเวนต์ฮิปโปมาดูกันน่าจะเจออะไรดีๆแน่นอนมาดูกันเลยดีกว่าฟึบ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 มาดูกันเลยนี่ไงฮิปโปอะไรแล้วเนี่ยโอ้โห eater อุ้ยหาทุก5 บาท5ไข่ คืออะไรฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเด็กน้อยลุยกันเลยมาดูกันดีกว่าว่าจะมีอะไรสวยๆงามๆบ้างได้เลยจัดไปครับผมตรงนี้เราไปแล้วแล้วตรงนั้นก็ไปแล้วไงฮิปโปตรงข้างหน้านี้หรือเปล่าที่เรายังไม่ได้ไปไปดูกันดีกว่าน่าจะทั่วถึงแล้วล่ะใช่ว่าเด็กน้อยลุยกันเลยจัดไปนี่ไงเจอแล้วครอบครัวฮิปโป หาโดนัทค้นหากระดูกฮิปโป และนี่ไงครับตัวของพิเศษสำหรับวันนี้ฮิปโปหมูเด้งแต่ตัวใหญ่กว่าที่คิดนะเนี่ยใช่ว่าเด็กน้อยเราอาจจะต้องไปดูที่สวนสัตว์ด้วยตัวเองนะแต่ถ้าอุ้ยนี่ไงแต่ warp มาได้ทันทีเลยใช่ว่าเด็กน้อยเราอาจจะต้องไปดูที่สวนสัตว์ด้วยตัวเองอาจจะเจอตัวเล็กกว่านี้เจ้าฮิปโปหมูเด้งตอนนี้กำลังดังใช่แล้ววู้ฮู้น่าจะถ่ายรูปคู่กับหมูเด้งสักหน่อยนะเนี่ยใช่ว่าเด็กน้อยมีคนไปแต่เจอหมูเด้งนอนอย่างเดียวเลยล่ะโอ้สุดยอดไปเลยครับวู้ฮู้เตรียมตัวเลยเดี๋ยวเวลาลุยกันแล้วยาวๆครับผมเราเผชิญหน้าอยู่ในป่าอเมซอนไหมเนี่ยใช่ว่าเด็กน้อยอาจจะอยู่ในแอฟริกาใต้นะโอ้สุดยอดไปเลยถึงว่าทำไมมีฮิปโปหลายสายพันธุ์เหลือเกินใช่ว่าเด็กน้อยเราลุยกันเลยดีกว่าฮิปโปตัวนี้แหละกลายเป็นหมูเด้งสุดยอดไปเลยนะครับวู้ฮู้ทำอะไรแล้วเนี่ยฟืบฟืบฟืบค่อยๆอาปากอันที่สอง ฟืบฟืบฟืบพูดคุยได้ด้วยไงใช่ว่าเด็กน้อยกดคลิกหนึ่งครั้งฟึบ กด3แล้วไงต่อไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยไงเราดำน้ำเล่นดีกว่าได้เลยเด็กน้อยลุยกันฮึบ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 อุ้ยตัวเย็นขึ้นมาเลยไงครับวู้ฮู้สุดยอดไปเลยอุ้ยตกหลุมตกหลุมตกหลุมต้องลอยขึ้นแล้วต้องลอยขึ้นแล้ว โอ้โหกระแสน้ำรุนแรงเหลือเกินรีพาวเลยไงวู้ฮู้สุดยอดไปเลยมีอนุสาวรีย์ฮิปโปด้วยไงตรงนี้ไงอย่างเจ๋งใช่ไหมเด็กน้อยสุดยอดไปเลยฮิปโปตัวเบ้อเริ่มเลยล่ะไปแล้ววู้ฮู้เหมือนเราจะสำรวจครบแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวลองไปดูอีกหน่อยดีกว่านะเด็กน้อยไปกันเลยฟิวและตอนนี้มีฮิปโปหลายสายพันธุ์ให้เราเลือกแปลงร่างได้ไงแต่ต้องเติม100 Robux ไงใช่ไหมเด็กน้อยลองคอมเมนต์กันมาดูหน่อยซิว่าอยากจะให้เป็นฮิปโปตัวอะไรเพราะว่าเราเล่น map ครั้งต่อไปเราจะได้มาเติมได้นะเราจะเปลี่ยนให้ทุกคนดูได้เลยครับเตรียมตัวเลยแต่ตอนนี้เอาตัวนี้ไปก่อนไงครับเสีย100 Robux แต่แล้วเราก็สามารถแปลงฮิปโปได้หลายอาชีพไงใช่ไหมเด็กน้อยหลายตัวเลยล่ะนี่เป็นฮิปโปน้ำแข็งนะโอ้สุดยอดไปเลยอย่างเท่ดูดิโอ้โหมีแสงด้วยไงโอ้โหมีอะไรออกจากเท้าเราซะด้วยออกจากตัวเรานะเด็กน้อยมีแสงเหมือนหิมะเลยล่ะโอ้สุดยอดไปเลยฮิปโปตัวนี้เจ๋งสุดเรา warp กลับไปดีกว่าแปลงร่างเป็นฮิปโปตัวต่อไปกันดีกว่าฟึบฟิว และเรามาเลือกอีกแล้วไงได้เวลาลุยกันแล้วครับว่าเป็นฮิปโปตัวไหนดีตัวเรืองแสงเราก็จัดมาแล้วไงตัวโปร่งแสงเอาฮิปโปตัวสีนี้ดีกว่าสีนี้เลยวู้ฮู้เปลี่ยนได้หลายสีเลยดูดิโอ้โหอย่างเท่เรืองแสงไงครับวู้ฮู้ไม่ต้องกลัวเลยในที่มืดตัวเราสว่างแน่นอนใช่ไหมเด็กน้อยแล้วฉันว่าเราจบแต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะได้เลยครับครอบครัวหมูเด้งก็จบกันในวันนี้แล้ววู้ฮู้โอเคนะครับทุกคนใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe สำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย